สานลายสามมีดอกจัตุรัสสี่ดอกอยู่เครื่องกลาง สานเริ่มต้นก่อตัวด้วยลายสาม และอ้อมข้างทั้งสี่ด้านก็เป็นลายสาม ส่วนเครื่องกลางเฮาคัดเป็นดอก เฮ็ดให้เป็นดอกสี่เหลี่ยม มีสี่ดอก อยู่เครื่องกลาง สานออกมาแบบนี้ รายละเอียดมีคลิปยาวตั้งหาก ตอนนี้ใกล้จะสำเร็จ ฮอดบอนนี้ก็ ปีนด้านสาน ข้างนี้ ปีนข้างหมุนปีนข้างสานข้างนี้อีกจักสองสามเส้น ก็ถือว่าครบลายของมัน ครบลายของมันแล้วก็สำเร็จประมาณนี้พี่น้อง ลายสามมีสี่ดอกจัตุรัสอยู่เครื่องกลาง